ครับผม สวัสดีครับ ผมนนท์จาก EasyBot นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Blynk.io นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ของ Blynk เขานะครับ เบื้องต้นนะครับผมก็ต้องการเข้าไปสมัคร ไอ ดี Blynk ก่อนนะครับผมที่เว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ อลองพิมพ์คำว่า Blynk นะครับ อ่า io นะครับผม อ่าก็จะเจออยู่บนแท็บแรกนะครับผมอ่า Blynk.io นะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เข้ามาหน้าเว็บเขานะครับผม ก็จะมีคำว่า start free นะครับ อ่า เราใช้ในของส่วน start free เนาะ เราก็ลองกดเข้าไปใน start free นะครับ เข้าไปนะครับผม ก็จะอยู่หน้าแรกนะครับผม ก็จะเป็นตรงที่ให้เราสมัครอีเมลนะครับ เราก็เอาอีเมลเรานะครับกรอกลงตรงนี้นะครับผม อ่ากรอกอีเมลเสร็จนะครับผม ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมก็จะส่งข้อความไปยังอีเมลของเรานะครับ เราเข้าไปดูใน Gmail นะครับ โอเค เข้ามาหน้า Gmail นะครับผม ก็จะเห็นว่าตัวข้อความอีเมลจาก Blynk นะครับผม เข้ามาแล้วนะฮะ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ถ้าใครไม่เจอนะครับ ก็ลองดูที่จดหมายขยะนะครับ เผื่อมันไปอยู่ข้างในนะครับ ถ้าเราเห็นข้อความเสร็จนะครับ create password นะครับผม ก็กดไปเลยนะฮะ อ่า password เราตั้งเองนะครับผม ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับผม ก็ตามที่เขาแนะนำมานะครับ อ่า ผมจะตั้งเป็นไออ่า password ผมเองแล้วกันนะฮะ ตั้งเสร็จนะครับ กด next นะครับผม ก็ profile นะครับ อ่า ไว้ก่อนก็ได้ โอเค เสร็จแล้วนะครับผม ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ เขาจะบอกว่าต้องการเรียนรู้ไหม เพราะว่าเป็นตัว Blynk ใหม่นะครับ เราต้องการข้ามเลยนะครับผม ก็ถ้าใครต้องการเรียนรู้ก็ลองกด let go แบบเขาเลย แต่ว่าเรากด skip นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับผมก็จะอยู่หน้านี้นะครับ อ่า เราก็ใช้เอ่อเวอร์ชันฟรีนะครับผม ก็ลองดูนะครับเวอร์ชันฟรีสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีบอกในแถบนี้นะครับ โอเค เนี่ยเอ่อเราใช้ Blynk นะครับ เราต้องมีโปรแกรมนะฮะ โปรแกรมก็ใช้เป็นเจ้าตัว Arduino นะฮะ เราจะใช้เป็นตัว Blynk เวอร์ชันใหม่นะครับ เราต้องมี library ก่อน เราก็ลอง search คำว่า Blynk.h นะครับผม ก็เข้ามาที่หน้าเว็บ GitHub นะครับผม ตัวแรกเลยนะฮะ แล้วก็มาตรงที่โค้ดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดชิปนะฮะ โอเค กดดาวน์โหลดเสร็จนะครับผม เราไปที่หน้า Arduino นะครับ ติดตั้ง library นะครับผม ไปที่ Sketch นะครับผม include library นะครับผม แล้วก็ add chip library นะฮะ เสร็จแล้วนะครับผมไปหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับจาก GitHub นะฮะก็อยู่ในดาวน์โหลดนะครับผม โอเค ก็จะเป็นไฟล์ชิปนะครับผมเราลองหาชื่อนะฮะอันนี้ก็ติดตั้งมาค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ใช้เวลาหาสักแป๊บหนึ่งอ่ะผมเคยโหลดมาแล้วนะครับก็จะมีทับกันอยู่ลองติดตั้งตัวไหนไปก็ได้นะครับ กด Open นะครับผม อ่ารอสักครู่นะครับผม โอเคมันบอกว่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทีเนี้ยเรามาดูที่ไฟล์นะครับผม example นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา หาคำว่า Blynk นะฮะ อ่าเจอ Blynk แล้วนะครับผม ไปที่ Blynk Inkjet นะครับผมแล้วก็เลือกเป็นทดสอบแล้วกันนะครับเป็น อี พี แปดสองหก แล้วกันนะครับผมเพราะว่าจะทำเครื่องให้อาหารสัตว์ลองดูก่อนนะครับ คลิกไปเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมกดเข้ามาหน้านี้นะครับสมมติว่าเราต้องการสร้างโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมานะครับเราก็ต้องมีรหัสโทเค็นนะครับแล้วก็ name นะครับผมไปที่หน้าเว็บนะครับ มาที่แดชบอร์ดที่เราสมัครเสร็จนะครับผมก็ ให้ new template ขึ้นมานะครับ อ่าสร้างเป็นชื่อเป็น test แล้วกันนะครับผม แล้วก็เลือกเป็นฮาร์ดแวร์เป็น อี พี แปดสองหก นะครับ อ่าการเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi นะครับตรงข้างล่างจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับก็กด done ไปนะฮะ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะได้ตรงนี้มานะครับก็คือโทเค็นนะครับแล้วก็ชื่อของเรานะครับอ่ากดคลิกที่ช่องหนึ่งครั้งนะครับมันก็ copy อัตโนมัตินะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็เอามาวางทับสองบรรทัดนี้นะครับ อ่าโอเคเสร็จแล้วนะครับผมอ่าเลือกบอร์ดนะครับเป็น อี พี แปดสองหก นะครับ ก็ผมใช้เป็นตัว Node เอ็ม ซี ยู หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเดี๋ยวลอง test โปรแกรมก่อนเฉยๆนะครับ อ่าเลือกบอร์ดเสร็จนะครับผม ก็กด verify ดูก็ได้ครับเพื่อดูว่าโค้ดและ library ของเรามันถูกต้องหรือเปล่านะฮะ ก็กดไปหนึ่งครั้งนะฮะ โอเคขึ้น Done Compile นะครับก็แสดงว่าโค้ดถูกแล้วนะฮะ ทุกอย่าง library ผ่านนะครับผมก็คือพร้อมที่จะนำไปใช้งานจริงได้ในงานโปรเจกต์ของเรานะครับผมตรงนี้ก็คือวิธีการติดตั้งเบื้องต้นนะครับผมติดตั้งการสมัคร ซอฟต์แวร์ Blynk นะครับผมไปสมัคร ไอ ดี Blynk มาก่อนแล้วก็ติดตั้ง library เสร็จนะครับเสร็จแล้วเรามาเปิด example แล้วก็ test library ดูว่าผ่านหรือเปล่าสมมติว่าตรงเนี้ยผ่านหมดแล้วต่อไปก็เป็นการเริ่มโปรเจกต์เลยนะครับผมการทำโปรเจกต์นะครับก็จะทำในคลิปถัดไปนะครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม